สวัสดีครับนนนท์ครับผม โอ้ดีครับสนุกดีเลยครับผมก็ ติไม่ค่อยได้ถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็น งานที่สนุกมากครับ
I mean the real cream,
That I'm spending all the money.
money.
I know I can't afford it.
โรงหนังครับ จริงไม่ใช่เดทแรกครับเหมือนว่าเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นเดทที่มันแบบหลายๆรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนก็จะเป็น feel ว่าเหมือนพระเอกนางเอกชอบแบบชอบมาดูหนังกันชอบหากิจกรรมทำด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย
And when time costs too much, then you
สีขาวครับ
spend time with me, spend time with me. As long as you'll spend time with me.
ทฤษฎีความเหมือนครับถ้าคนเราชอบอะไรเหมือนกัน คือคอนเซ็ปต์ด้วยคอนเซ็ปต์เพลงมันเป็นคำว่าแหกทฤษฎีครับหมายถึงว่ามันเริ่มจาก คอนเซ็ปต์ตั้งต้นมันคือคำว่าแหกทฤษฎีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกตอนนั้นเราคิดได้ว่าถ้าสมมติว่ามันมีคนมาบอกเราว่าถ้าหนูทำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำ10ข้อนี้นั้นจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักทุกคนทำได้หมดเลยคนรอบข้างทุกคนที่ใช้วิธีนี้ทำได้หมดเลยแต่ทำไมกับเรา เราไปใช้กับคนนี้แล้ว ทำไมเขาถึงแหกทฤษฎีที่เราเชื่ออะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าก็เลยต้องเอาทฤษฎีมาเป็นสารตั้งต้นว่าแบบว่ามันต้องมีการทำและติ๊กถูกใน MV ทุกๆอันก่อนที่จะโดนแหกทฤษฎีตอนทวิสเรื่องเลย
No matter how hard I cry, what I wanted.
21ครับแต่ได้ข้อมูลใหม่มาว่า12ก็สามารถแล้วครับ ครับ
Then you end up in a rush. You can spend everything as long as you'll spend time with
ที่สะพานแขวนครับ
You'll spend time with me.
ครับก็เป็นเพลงที่ร่วมทำกับ พี่เติร์ดนะครับแล้วก็พี่เมฆมาชิน่านะครับก็พูดถึงการแหกความเชื่อที่เราเชื่อกันในสมัย ในตอนเด็กๆทุกคนเราทุกคนก็จะถูกสอนว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นใช่ไหมครับแต่พอโตขึ้นมาเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะได้รู้เองว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นเสมอไปนะครับผมแล้วก็ ความพยายามก็ถือว่าเป็น action เพื่อแลกมาซึ่งความรักเลย แต่ก็ไม่ได้ทุกครั้งไปที่เราเอาความพยายามแลกไปแล้วเขาจะให้ความรักกลับมาครับ ก็ฝากอัลบั้มด้วยนะครับ The Secret of the Universe นะครับผมก็หนังสือปล่อยน่าจะปล่อยแล้วนะครับก็เป็นอัลบั้มแรกของนนท์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ครับผมก็ฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมกับนนท์นะครับบน หน้าปก Hug Magazine นะครับผมสามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผมแล้วก็ดูได้บนทางเว็บไซต์ของเซเว่นเลยนะครับแล้วก็ ทาง Magazine นะครับเขาก็แจกที่โปรไฟล์ของผมด้วยนะครับก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ X Hug Magazine นะครับผมฝากด้วยครับ